และ,จะเจริญพรทั้งทั้งหลายตอนนี้อาตมาภาพกำลังอยู่ที่เมืองออลังคบาดประเทศเดียดีออันนี้กำลังมาเบิงมาส้มสถานที่เป็นแรงขายสินค้าของเชาวเมืองต่างๆกำลังยา,างขาวสมโอ้เ <All right. S 1> มืองคนใส่หัว เจ้าสีจ้ำห,วหอวไรไอ่ขาันขายของต่างๆโอ้เด็กน่อย อาจารย์มหาเขากบลังมาเบิ้งเอียงเขานะมากาลังมาเบิงบ้งวัดวัดของหินดูโอ้โหเดกิกันเลยโอ้มีการทดสอบเครื <c oughs> ่องของขายตา่ตางๆ <c oughs> มีหอยสงังมีวัตถุมงคลของพระเจ้า <c oughs> อันนี้นะ่าจะเป็นซีวลึงตาหดีสอาจ Ani maktum Oh Sir โอ้เสียงดีเสียงดีกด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 มันก็สั่งกะโอ้เราหูดนโอ้เขีนฮอดบุญพระเวทบ้านเฮาเด้เนาะบุญบังไฟบ่อาจารย์บุญบังไฟแล้วบุญพระเวทก็เจ้านิยมเป่าหอยสังแฮงมาซองเลยเนาะอาจันนอกบานเราเนาะโดยเฉพาะแฮ่ฮุนแฮ่บุตเนาะอาจารย์โอ้ คนนะแต่ละคนกระเป๋าตึงทั้งนั้นคนลายคนหลาเบืงบ้านเขาเจ้าวัฒนธรรมตทางภาษาไปแต่ละบอนแต่ละเมืองในยุคอินเดียนี่ภาษาของเขาเจ้าจะแตกต่างเาขาเจ้าทายหูบ น่าจะเป็นขบวนรววนยัังงกกก็เเเเจ้้้้้้าแแลลฮฮฮ่ What is this? Masala paper. Masala. Oh, masala. Masala. Jalzira. Different orange. Oh, orange. Different lemon. Hmm. Oh, VIP lemon. Hmm. Normal oh, cool, cool, cool. lemon. Organic lemon. Organic hmm. lemon. วันครับพอโอ้โหต้องมาเบิงลีลาการเฮ็ดน้ำวังเงาของพี่นอ้องอ่าระบีบระบีบแล้วนี่เสียงเสียง่เฉนือะเียร์นือืม ये थोड़ा हम ये चाय नमनाओ दे नि दे गाड़ी पेट्रोल कहां में मैं अटकन जैन देती हूं टाइम क्यों लगली कौन कौन डाल ने ये उमेश नहीं तो